แล้วกับแพนเค้กตอนนี้เป็นไงบ้าง
ภารกิจทำ mission ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาเงิน
ดีครับผมเยี่ยมเลยครับ
ได้เจอกันบ่อยไหมคะ
มาซื้อปลาคาร์ฟ
ก็เจอกันบ้างครับผม
มาคืนมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮียจัวสิคะ
แล้วจะมีผลงานด้วยกันอีกไหมคะ
พี่อ้วนได้ดูใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจครับ ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับผม
ได้ดูดูค่ะดู
เห็นจะมีถ่ายบงถ่ายแบบอะไรด้วยกันอีกหรือเปล่าเป้
ดูแต่ว่าแหมมันเป็นเงาสะท้อนเงาสะท้อน
เออ
นั่นแหละค่ะก็คือพอมันมี mission เนี่ยทุกคนก็ได้แสดงศักยภาพแล้วก็ได้แสดงความสามารถกัน
เดี๋ยวจะมีงานออกงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายแบบด้วยกันยังไม่มีคิวครับผมอืม
อย่างเต็มที่ในการที่ทุกคนจะต้องออกไปหางานออกไปหาเงิน เพื่อจะซื้อปลาคาร์ฟ
ก็ประมาณนั้นครับแล้วก็
คือหมายถึงทุกคนเลยเหรอคะ ใช่
เห็น
อ๋อ
ฝาก
แบบว่าพอเราเปิดตัวเปิดใจกับน้องแพนมากขึ้นก็
ซึ่งความสนุกมันก็จะอยู่ที่ว่าแต่ละคนไปทำอะไรบ้างใช่แล้วมันก็มันเข้มข้นมันก็จะแน่นอนนะคะมันก็จะเพิ่มขึ้นมา
เลยมีคนเมาส์กันว่าเอ๊ะพี่เป้ทำตัวแบบดีขึ้น friendly ขึ้นรู้สึกความติดลดลงหรือเปล่าพี่เป้
มีมีนักแสดงคนไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โห
ความจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยติดอยู่แล้วนะฮะ
ที่สุดของแจ้เลยอย่างเงี้ยค่ะเอาบวกหรือลบอะคะ
แต่เมื่อก่อนมันอาจจะแบบเอ๊ะเข้าถึงยากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
โอ้อาจจะไม่มีใครมาเข้าถึงมากกว่า
เอาในเชิงบวกก่อนดีกว่าว่า
อ่ะ
เออ
คือคุยกันแล้วก็ผมก็เป็นคนปกติครับผม
เอาบวกก่อนก็แล้วกันเต็มที่ค่ะทุกคนก็เต็มที่น่ารักค่ะ
ตอนนี้ก็แบบ
งั้นเอาลบดีกว่าแซ่บเราเมาส์กันอยู่
โอ๊ย แฟนๆก็กรี๊ดกร๊าดอยากให้เมื่อไหร่จะบอกแฟนสักทีแฟนสักทียังไม่
อ่าพี่นะก็แบบว่าเออ อย่างนี้ดีกว่าว่าเออ ลุกขึ้นมา
ไม่
ยอม
ต้องต้องเล่นแล้วต้องแสดงแล้วต้องผุดต้องผุดกันขึ้นมาเนี่ยค่ะ
หรอกครับมันมันมันก็มันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องบอกไงแค่นั้นแหละ
รู้กันสองคน
ก็ไม่ค่ะจริงๆก็ทุกคนก็เต็มที่กันแต่ว่าช่วงถ่ายมันก็ค่อนข้างหนักค่ะเพราะว่ามัน
มันก็แบบว่าเฮ้ยเราก็ทำ ทำตัวกันไปแบบว่าเดี๋ยวบอกว่าเป็นแฟนเดี๋ยวก็ผูกมัดอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทุกอย่างมัน คือมันมี
ไม่อยากผูกมัดหรอ
เรื่องราวเนื้อหามันเยอะมากอะค่ะสำหรับซีซั่นนี้แล้วเวลาถ่ายทำมันค่อนข้างจำกัดอย่างเงี้ยค่ะก็อดหลับอดนอนกันแบบตีสองก็ยัง
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าแบบว่าคนอื่นผูกมัดอะ ตัวเราผูกมัดเราก็รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าหมายถึงว่าคนคนอื่นผูกมัดมันก็ไม่ดีอะ
กลัวน้องเขา
ตื่นมาตีตีสองหกโมงถ่ายอีกแล้วแทบจะแบบ
ภาพลบอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อีกภาพเลยนะครับ
กางเต็นท์นอนกันที่สตูดิโอ
เออแบบว่า เป็นนางเอกนี่ไง
อ๋อคือถ่ายกันแบบอย่าง
อ๋อ
แล้ว
นี้เลย
ต้องดูแล
แบบถ้ามีฟงมีแฟนอะไร
อาทิตย์หนึ่งนี่ถ่ายกี่วันนะคะเอ่อช่วงนั้นก็จะแบบ
ไม่ความจริงมันก็มันก็มันก็ทำตัวเราก็ทำตัวปกติอะครับมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
สี่ห้าวัน ค่ะอะไรอย่างเงี้ยสี่ห้าวันแต่สี่ห้าวันนี่แบบ
แต่ว่ายังไม่ขอใช้ รู้กันสองคนเงี้ย
ครับผมผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตีความผิดๆมากกว่า
คือไม่ต้องเต้ยเช้าอีกนะคะ กินน้ำมัน
อ่าวันนี้ไม่ห้อยสร้อยก็คือกล้ามาเหรอคะ
แต่ถ้าหัวเราะอะไรคะเมื่อกี้
วันนี้ไม่ได้ห้อยครับผมวันนี้เปลี่ยนอันครับผมแล้วแต่โอกาสครับผม
อ่า
นะ